สวัสดีค่ะ วันนี้ออยก็พามา ดูน้องนกกระทานะคะ พอดีว่า วันนี้มีอะไรจะมาอวด อาจจะเป็นเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ว่ามันคือความภูมิใจ คือวันนี้น้อง ออกไข่เพิ่มแล้วค่ะ จากที่เมื่อก่อนมีแค่สองใบ สามใบ แล้ววันนี้มาดูนะคะ มีสี่ใบแล้ว ดีใจจังเลย เมื่อวานเพิ่งเก็บไปนะคะ สามใบครบ อันนี้มีสี่ใบ โอ้ย ตายตายตายน้องหมามา หลบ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  ไม่ได้ ออกไป ตามมากวนทุกที่ นี่ เอาแล้ว เอาแล้ว เปิดศึก เปิดศึกแล้ว น่า เดี๋ยวสักครู่นะคะ ต่อต่อนะคะ เมื่อกี้มีเปิดศึกกัน น้องหมาแย่งไอติม นี่นะคะ ไข่ของเรา ไข่ออกมาแล้วสี่ใบนะคะ ก็น่าจะเป็นรุ่นที่ รุ่น รุ่น รุ่นลูก ลูกชุดแรก ออกมาแล้ว แล้วก็เหลืออีกชุดหนึ่ง ชุดที่สาม ไม่สิ ชุดที่สอง ยังไม่ออกไข่ น้ำหมดนะคะ พอดีแม่ไปธุระกลับมา ร้องกันใหญ่ อาหารหมด น้ำหมด นั่น ดู แขกไม่ได้รับเชิญ ตามติดชีวิตแม่ ไปไหนก็ตาม <laughs> ดูหิวน้ำกันใหญ่ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เดี๋ยวเรามาเก็บไข่กัน วันนี้เก็บแต่หัววัน ทุกวันนะค่ำมืดถึงจะออกไข่ แต่วันนี้ออกแต่หัววัน ใบ สองใบ สามใบ แล้วก็สี่ใบ จับหน่อย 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 จับได้คุณคน นี่นะคะ ใบใหญ่อยู่นะ ถือว่าใหญ่อยู่นะคะ ชอบกินหญ้า เก็บหญ้ามาให้กิน ดูดูดู อืม จับได้เล่นได้นะคะ คุณคนคน ก็จะเลี้ยงแค่พอกินนะคะ คาดว่าคงจะไม่เลี้ยงเยอะ เพราะถ้าเลี้ยงเยอะแล้วมันต้อง มันกินไม่ทันแล้วมันก็ต้องขาย ไม่รู้ว่าแถวนี้จะมีคนเขาอยากได้หรือเปล่า ถ้าเป็นไข่ไก่อะขายได้ชัวร์ แต่ว่าไข่นกกระทาไม่แน่ใจ เอาแค่พอกินเราก็พอเนาะ ถ้ามีใครอยากได้ก็มันก็พอมีอยู่นะคะ แสบตา สีไม่ค่อยขาว ปล่อยให้เล่นเล่นน้ำ เล่นน้ำ เล่นฟาง เล่นหญ้าไป เอาที่เขามีความสุข เดี๋ยววันนี้ก็จะเอาหญ้าใส่ให้อีกนะคะ เพราะว่าเขาชอบ ชอบอยู่ตามหญ้า เดี๋ยวมีหญ้ามาให้อีก ใส่หญ้าแล้วก็เดี๋ยวก็จะเข้าสวนแหละ ใส่หญ้าให้แล้ว กลางคืนเขาก็นอนนะคะ นอนตามหญ้า แต่แปลกใจว่าทำไมตัวผู้กลางคืนเขาชอบขัน ขันแบบ ขันทั้งคืนอะ ไอ เก่ง หลบ พอแม่มาอยู่นี่ก็เข้ามากันนะคะ ถ้าแม่ไม่มานี่ก็ไม่มานะ ไม่มาใกล้เลย น้องกลัวหลบไป นี่มาแล้ว จองพื้นที่แล้ว ไอ้ยะ ไอ้ยะ เดี๋ยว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 จัดการก่อน ไม้เรียว ไม้เรียวอยู่ไหน ไม้เรียว ไม้เรียวอยู่ไหนเอ่ย ไป นี่ นี่ เนี่ยตัวแสบเลยเนี่ย น้อยๆเนี่ยตัวแสบเลย ทำเหมือนกลัวนะ แต่ไม่เลย มาแล้ว มาแล้ว ชอบ ชอบ ชอบหญ้า ชอบฟาง ชอบดิน ดูนี่ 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 เขาก็คงเหมือนคนเนาะ ถ้าแบบเขามีความสุข เขาไม่ได้กลัว เขาก็เล่น อืม จับได้ หมามาใกล้ยังไม่กลัวกัน ดู มีความสุข หมดฟาง ถ้าเป็นที่เดิมอ่ะ มัน มันยังไงอ่ะ มันเครียด เพราะมันไม่มีหญ้า ไม่มีฟาง ไม่มีอะไรให้กินเลย มีแต่อาหาร แล้วก็มีแต่น้ำ แล้วก็อยู่ในที่ที่แบบ คนเยอะ โอเค เดี๋ยวเราไปเข้าสวนกันนะคะ ดีใจ ดีใจ รีบพามาดู เปิดดูน้องร้อง ร้อง ร้อง ทำไมร้องกันจัง โอ้ย น้ำหมด อาหารหมด ก็เลยมาดู โอ้ย แต่แบบไปเจอไข่สี่ใบ ดีใจมาก ความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะ ของ จะเรียกว่าอะไร เกษตรกรก็ไม่ใช่ ชาวสวนก็ไม่ใช่ เห็นไหม ใครเห็นเอ่ย ใครเห็นบ้างเอ่ย ดู ไปมุดอยู่เนี่ย หญ้า อ่านะ อ่านะ <laughs> โอเค ไปสวนกันดีกว่าค่ะ ปล่อยให้เขาเล่นไป พามาเข้า